โรงเรียนบัวปุ่นสันเทียะอนุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ณ หมู่ที่ สอง ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา บนเนื้อที่ เจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบเจ็ด ตารางวา ได้วิวัฒน์พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง มีอักษรย่อประจำโรงเรียน คือ บปส สีประจำโรงเรียน สีฟ้า แดง สีฟ้า หมายถึง ความรู้ความสามารถ สีแดง หมายถึง ความรัก ความสามัคคี มีพลัง คำขวัญประจำโรงเรียน คุณธรรมเด่น เน้นวิชาการ ประสานชุมชน ปัจจุบันมีนางพร้อมพรรณ สิริจรูญวงศ์ เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียน สี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนบัวปุ่นสันเทียะอนุสรณ์ จัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งให้มีความสามารถหลากหลาย และมุ่งเน้นผู้เรียนให้มีความประพฤติดี มีคุณธรรม จริยธรรม ดำรงตนอย่างมีความสุข โรงเรียนบัวปุ่นสันเทียะอนุสรณ์ บริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบัวปุ่นสันเทียะอนุสรณ์พัฒนาการศึกษาร่วมกับชุมชน ให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานของวิถีความพอเพียง โรงเรียนบัวปุ่นสันเทียะอนุสรณ์ มีการจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยม สิบสอง ประการ ดังนี้ หนึ่ง จัดให้มีการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นครูผู้สอนให้ตั้งคำถาม ชวนให้ผู้เรียนช่วยกันคิด กำหนดภาระงานจากสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน ให้ผู้เรียนร่วมกันค้นหาคำตอบ แล้วลงมือทำงานจนสำเร็จ มีการนำเสนอความคิดเห็น และสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งทำให้ผู้เรียนมองเห็นความจริง ซาบซึ้งในคุณค่า พร้อมทั้งมีจิตสำนึกต่อส่วนรวม เกิดความปรารถนาจะร่วมแก้ปัญหา และสร้างสรรค์พัฒนาสังคม สอง จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้วยการให้ผู้เรียนทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในโรงเรียน เช่น การปลูกผัก การทำอาหาร การทำงานศิลปะ การแสดงบทบาทสมมุติ เป็นต้น ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักวางแผนแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ สาม จัดโครงการเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยม สิบสอง ประการ ได้แก่ การจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ เช่น วันไหว้ครู วันสุนทรภู่ และวันต่อต้านยาเสพติด วันภาษาไทยแห่งชาติ วันวิทยาศาสตร์ วันสำคัญทางศาสนา พระมหากษัตริย์ วันลอยกระทง วันปีใหม่ วันเด็ก กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมการแข่งขันกีฬา กิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชบัญญัติ การนำนักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทุกระดับชั้น กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ประเพณีวัฒนธรรม และธรรมศึกษา ตลอดจนส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมการประกวดแข่งขันด้านต่างๆ เช่น การประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ การประกวดต้นแบบบริหารกายหน้าเสาธง การประกวดคลิปวิดีโอวิทยาศาสตร์ภายใต้แนวคิด สนุกคิดวิทย์สมุนไพร การแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรม ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม สี่ ปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยม สิบสอง ประการ โดยสอดแทรกในกิจวัตรประจำวัน เพราะการศึกษาอยู่ในกิจกรรมทุกอย่างของชีวิต ช่วยให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดี ครูสร้างระบบวิถีชีวิตที่ดีงาม ทำชีวิตให้เป็นการศึกษา เริ่มจากการเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่กิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้า การเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติ การสวดมนต์เจริญสติ การเรียน การให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ การปฏิบัติตามข้อตกลง ระเบียบ ข้อบังคับของโรงเรียน การดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเอง การรักษาความสะอาด การจัดเก็บของใช้ การทำความสะอาดจานชาม การทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน การเล่นแบบมีกติกา ไปจนถึงการเป็นผู้ให้บริการผู้ใหญ่ การทักทายสวัสดี และทำความเคารพผู้ใหญ่ ดังปรัชญาโรงเรียนบัวปุ่นสันเทียอนุสรณ์ วิริเยนทุกขมเจติ บุคคลจะร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร จากความมุ่งมั่น และทุ่มเทในการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา และความตั้งใจเสียสละของคณะครู บุคลากร และนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบัวปุ่นสันเทียอนุสรณ์ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติหลายรายการ ได้แก่ รางวัลสถานศึกษาพอเพียง สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสองดาว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่าง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า รางวัล การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ระดับสถานศึกษาออนไลน์ ระดับ เอ เอ เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า รางวัล โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า จากผลงานและรางวัลที่ได้รับ ส่งผลให้โรงเรียนบัวปุ่นสันเทียะอนุสรณ์เป็นสถานที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถานศึกษาที่มุ่งสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม ออกสู่ชุมชนและสังคมต่อไป ขอขอบคุณค่ะ